ซาลาเปาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ นี่ ซื้อตั้งแต่อนุบาล โอ้ยอยากกิน อยากกิน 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 ซื้อบ้างดีกว่า นี่ 40 บาทนะคะ ซาลาเปาเจ้าเก่าเจ้าเดิม แต่จะซื้อขนมจีบ
ก็ถูกใจนะครับ
เอ๊ะ
ขนมจีบซาลาเปาเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วครับพี่น้อง
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ขนมจีบซาลาเปา ซาลาเปาขนมจีบหรือว่าพี่น้องจะซื้อไปฝากคุณลูก
มาดูกัน
มาเลยครับพี่น้อง
เอาขนมจีบ 20ซาลาเปาไส้หวาน 40
และไส้หวาน ดูกันได้เลยครับขอขอบคุณสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มาอุดหนุนกันโดยตลอดนะครับขนมจีบซาลาเปาเจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้มาบริการกันถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ
ไส้หวาน 40
มาแล้วครับขนมจีบซาลาเปาเจ้าเก่าเจ้าเดิม มาพร้อมกับกระบอกและถุงผ้าทานอาหาร
นี่ ข้ามถนนข้ามถนนหน้าบ้านเรา ขนมจีบซาลาเปาเจ้าเก่าเจ้าเดิมทั้งหมดนี้ 60 บาทนะคะ ขนมจีบน่ากินมาก ส่วนซาลาเปาลูกละ 5 บาท มีไส้ใบเตยกับไส้ถั่วอาค่ะคุณ นี่คือคนกิน นี่
อืม
ไหน
ใช่อันนี้ไส้อะไรไส้หวานเหรอ
อันนั้นใบเตย อีกอันนึงถั่วดำ
อัน
อ่ะ
ชิมเหรอให้ชิมเหรอ
ให้ชิม
ดูใกล้ๆ
เฮ้ยมันสวย กินไปทั้งกระดาษเลยนะคะ ก้อนละ 5 บาท อันนี้เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมตั้งแต่อยู่อนุบาลเลย เป็นยังไงคะรสชาติ อร่อยจนแมงวันตอม เยี่ยมเยี่ยมเลย
ร้อนร้อน